แปลกตาไหมครับบรรยากาศนี้แน่นอนนะครับผมไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลไม่อยู่ในห้องฉุกเฉินหรือห้องผ่าตัดใดๆแต่ผมอยู่เหนือโรงพยาบาลกรุงเทพในเครือ BDMS เลยนะครับวันนี้จะมารับความรู้อย่างเต็มที่ในสิ่งที่หาดูได้ยากนะครับวันนี้ผมอยู่กับนายแพทย์จามรอุดมกุศลศรีนะครับและรวมถึงแพทย์หญิงวิรังรองเขาภูไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งคู่เป็นศัลยแพทย์นะครับทางด้านหัวใจและทรวงอกนะครับโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพโอ้โหน่าตื่นเต้นมากวันนี้ขอมารับความรู้หน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยตรงนี้คือ
คุณหน่วย ครับ ใช่ครับและส่งออก
heliport
ใช่ครับ
ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ สุดยอดเลยแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ที่มาใช้บริการตรงนี้นะครับเราจะเรียกกันง่ายๆว่า Sky ICU จริงๆก็คือวิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจและปอด
ครับ
ทางอากาศด้วยเฮลิคอปเตอร์การแพทย์ฉุกเฉินโอ้โหชื่อเต็มนี่ยาวมากขอเรียกชื่อย่อแล้วกันนะฮะ ใช้บ่อยไหมครับ
เราจะใช้ในคนไข้ที่แบบหนักจริงๆครับที่ไม่สามารถจะ transport ด้วยวิธีปกติได้ ก็จะใช้เครื่อง ECMO ในการช่วย transport
นี่ ECMO นี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนี่แหละ
ใช่ก็จะมีทั้งคนไข้ที่เป็นโรควิกฤตทางด้านของปอดและหัวใจครับ
ครับ ครับ จริงๆมีภารกิจอื่นด้วยใช่ไหมฮะนอกเหนือจากการ ปีละ 2-3 ครั้งเนี่ยเห็นว่าบินทุกวันเหมือนวันละประมาณ2ครั้งอันนี้คือเรื่องอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเคสทั่วไปด้วยค่ะ อย่างเช่นเคสอุบัติเหตุ เคสโรคหัวใจ หรือเคสโรคอื่นๆ ผู้ป่วยวิกฤตหรือว่าผู้ป่วยที่ต้องการได้รับการtransport โดยเร็ว ก็จะใช้เป็น Air Ambulance แบบนี้ค่ะ
อันนี้ต้องฝึก train ยังไงเป็นพิเศษไหมครับเพราะว่าศัลยแพทย์ทั่วไปทำการผ่าตัดต้องไปเรียนเรื่องการบินด้วยไหมครับคุณหมอครับ
อ๋อ ก็ไปเรียนเรื่องการขนส่งผู้ป่วยทางอากาศค่ะ
ฮะ
ค่ะ แล้วก็เรียน train เรื่องการใช้เครื่อง ECMO ค่ะ โดยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอกเขาจะค่อนข้างเป็นเรื่อง ECMO อยู่แล้ว แต่ว่าของพวกเราเมื่อมี
ครับ
ECMO เราก็ต้อง transport ด้วยก็จะต้องไปเรียนหลักสูตรพิเศษเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ทีนี้กระบวนการผมทราบว่า โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพในเครือของ BDMS เนี่ยได้คว้ารางวัลระดับโลกมาด้วยเกี่ยวกับเรื่อง ECMO TRANSPORT
ใช่ครับ
ช่วยเล่าหน่อยครับเป็นยังไงฮะ
เป็นรางวัล Silver Prize ของ ELSO Award นะครับนะฮะก็คือจะเป็นรางวัลที่เขาให้เกี่ยวกับโรงพยาบาลที่ดูแลคนไข้เกี่ยวกับ
ครับ
ECMO นะครับที่ใส่
ฮะ
ECMO
ฮะ
แล้วก็การ transfer คนไข้ที่ใช้ ECMO ด้วยครับ
แปลว่าตรงนี้ดูแลเป็นเลิศเลย
ใช่ต้อง special จริงๆครับ
นี่คือ Sky ICU นะครับคุณหมอนี่เรียกว่าเป็นศัลยแพทย์ด้านหัวใจและปอดของโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพทีนี้พอจะต้องเจอเคสพิเศษนี่จะต้องมารักษาบนนี้พื้นที่ไม่ได้กว้างเลยนะ
ครับ แคบครับ
โอ้ดูแลกันยังไงฮะเนี่ยอุปกรณ์อะไรต่างๆใช้งานยังไงฮะ
ขอเล่าถึงทีมก่อนแล้วกันนะครับ
ทีมฮะ
ทีมก็จะมีทีมแพทย์ศัลยกรรมทรวงอก2คนนะครับแล้วก็มี
ครับ
perfusionist ที่ดูแลเรื่อง ECMO 1คน แล้วก็เป็นพยาบาล aviation อีก1คนที่ดูแลคนไข้บนเครื่อง
นี่
ก็อันนี้จะเป็นเครื่อง ECMO ที่เราใช้ก็จะเป็น
ครับ
Mobile ECMO นะครับ
ครับ
Mobile ECMO นี้ก็ ข้อดีก็คือสามารถ mobile ได้น้ำหนักน้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะยึดติดกับคนไข้เวลา transfer ตลอดเวลานะครับ
ที่ว่า ECMO นี่หมายถึงตั้งแต่เครื่องที่ปลายเท้านั้น
ปลายเท้าจน
ผ่านสายมานี่ใช่ไหมฮะ
คือสายตัวนี้เราจะใส่อยู่ในร่างกายคนไข้นะครับ
BDMS เป็นเครือเดียวไหมฮะที่สามารถทำ ECMO Transport ได้
เป็นเครือเดียวและเครือที่ทำเริ่มต้น
ตั้งแต่แรกเลย
เป็นแรกเลยใช่ครับ
โอ้โหเป็น Special Care Unit มากๆนะเพื่อที่จะทำให้พยุงชีวิตของผู้ป่วยได้ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มาในสภาพที่เขาอาจจะหลับมาแล้ว
ใช่
อันนี้ต้องมีวิสัญญีแพทย์รมยาสลบมาก่อน
ใช่ครับจะมียาสลบก่อนที่จะขึ้นเครื่องมาอยู่แล้วครับ
อันนี้คือไปรับไกลได้ถึงขนาดไหนฮะ
พี่ไปรับแล้วก็ไปส่งไกลที่สุดตอนนี้ที่เราไปที่คือญี่ปุ่น
อ๋อรับจากญี่ปุ่นได้โอ้โหนี่ความเป็น International Hospital นี่คือสุดจริงๆนะฮะคือไปสุดทางอะรับผู้ป่วยจากนอกประเทศได้เลยนะแล้วก็ค่อนข้างไกลนะอยู่ในทวีปเอเชียของเราได้แต่ทีนี้อุปกรณ์ต่างๆคุณหมอขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่สถานที่ก็อาจจะใช้คำว่าจำกัดด้วยเนี่ยคุณหมอต้องทำอะไรบ้างตั้งแต่จุดแรกที่ผู้ป่วยเข้ามาถึงตรงนี้ครับ
ในการ transfer ก็ต้องดูคนไข้ตั้งแต่ก่อนขึ้นมาก่อน
ครับ
พอขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องมี ทีม aviation และทีมหมอดูแล
ครับ
คอยมอนิเตอร์พวก vital sign ต่างๆสัญญาณชีพต่างๆให้คงที่ครับ
ครับ
แล้วก็ต้องดูแลการทำงานของ ECMO ด้วยว่ามีปัญหาอะไรไหมก็คือเป็น
ละ
perfusionist
อ๋อ
คอยดูแลเรื่องการทำงานของ ECMO
คุณหมอไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องเยอะ
ใช่เพราะมีคนดูแลเรื่องเครื่องเราก็ดูแลคนไข้ระหว่างอยู่
ก็ดูสัญญาณชีพเข้าไป
ใช่ครับ
ว่าปกติดีไหมโอ้นี่ดูอุปกรณ์แล้วก็เหมือนหัวเตียงผู้ป่วยแหละนะแล้วก็มีไฟด้วยนะที่ส่องมา
ก็จะเป็นใช่เป็นออกซิเจนเป็นอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
เอาดูออกซิเจน
นี่คุณหมอไหนๆวันนี้ก็ขึ้นมาแล้วและเราก็ยังไม่ได้ขึ้นบินจริงเป็นไปได้ไหมฮะเราถอด
ครับ
seat belt ก่อนแล้วเดี๋ยวเราขอไปมอนิเตอร์หรือ operate เครื่อง ECMO Transport กันนิดนึง
ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะฮะ
ครับ
นี่ครับถอดไงฮะเนี่ยสอนตรงนี้ก่อนเลยโอ้โหไม่ง่ายนะฮะจะดูให้ลึกซึ้งถึงตัวเครื่องนะครับก็ต้องมาเจออีกหนึ่งตำแหน่งซึ่งคุณหมอจามอนได้แนะนำไว้แล้วว่าเขาเป็น
หมุน
perfusionist โอ้โหศัพท์ใหม่เลยผมไปเปิดดูนะฮะ Google บอกว่าเป็นนักปฏิบัติการเครื่องหัวใจและปอดและในอีกหนึ่งตำแหน่งนักเทคโนโลยีหัวใจและทรวงอกพี่สมบัติครับสวัสดีครับโอ้โหตำแหน่งยาวมาก ไม่ใช่แพทย์
ไม่ใช่แพทย์ครับผม
แต่ก็เหมือนแพทย์แหละ
เป็นผู้ช่วยแพทย์ครับผม
ใช่ฮะ แนะนำหน่อยว่าเครื่องมือตรง ECMO Transport นี้ต้อง operate หรือควบคุมยังไง
ครับผม
ครับ
เมื่อใส่เครื่อง ECMO แล้วนะครับผมก็จะทำหน้าที่แทนหัวใจและปอดของคนไข้นะครับผมเราก็จะควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการไหลนะครับผมเป็นลิตรต่อนาทีนะครับหรือจำนวนรอบต่อนาทีเนี่ย
ครับ อ่า อ่า
โดยดูนะครับสัญญาณชีพของผู้ป่วยนะครับแล้วก็ได้รับความอนุญาตจากคุณหมอจามอนนะครับซึ่งเป็นคุณหมอที่คอยควบคุมดูแลอีกครั้ง
ครับ อ่า นี่ถามจากคุณหมอจามอนบอกว่าอัตราการไหลที่ว่าคือเลือดดำใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ต้องเอาไปฟอก
เราก็จะเอาเลือดดำจากคนไข้ออกมาหลักการเนี่ยก็จะเป็นการเอาเลือดดำของคนไข้ออกมานะครับผม
ฮะ
ผ่านเครื่องตัวนี้นะครับมีการเติมออกซิเจนนะครับผม
ฮะ ครับ
Wash out คาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะครับแล้วก็
อ๋อ
กลับเป็นเลือดแดงนะครับผมเข้าไปในตัวคนไข้
สุดยอดเลยก็คือแทนปอดนั่นเองเพราะปกติเราหายใจเข้าหล่อเลี้ยงร่างกายหายใจออกเลือดกลับไปฟอกที่ปอด
ครับผม ใช่ครับ
ECMO ก็เลยมาแทนจุดนี้
ทำหน้าที่
เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออก
ใช่ ใช่ครับ
แล้วได้ออกซิเจนกลับเข้าไป
ครับ
ในกระแสเลือดอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมในระหว่างนี้หัวใจกับปอดคนไข้ก็จะได้พักนะครับผม
อ๋อ นี่อันนี้เป็นปฏิบัติการที่คนไข้ไม่รู้ตัวด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าโอ้โหเบื้องหลังนี่เยอะเลยทีเดียวต้องฝึกอบรมกันนานนับกี่ชั่วโมงกี่ปีฮะกว่าจะมาทำตรงนี้ได้
ใช่ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผมก็จะต้องมีประสบการณ์นะครับในห้องผ่าตัดหัวใจเนี่ยเพียงพอเป็นปีๆนะครับผม
ฮะ อืม
นะครับแล้วก็ ส่วนในการที่จะมาทำหลักสูตรเคลื่อนย้ายแบบนี้นะครับก็ต้องได้รับการฝึกนะครับอบรมนะครับแล้วก็ทำเวิร์กช็อปนะครับจนมีความเชี่ยวชาญพอสมควรถึงจะได้มาทำตุในงานในส่วนนี้
ฮะ อืม ECMO เนี่ยที่ผมเข้าใจจากคุณหมอจามอนก็คือเครื่องเดียวกันกับที่ใช้ที่ ICU นั่นแหละ
ครับผม
แต่พอมาเป็นสเปคบนอากาศยานเนี่ยมันต้องพิเศษกว่าหรือเปล่า
ในกรณีที่เราจะต้องการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยด้วย ECMO โดยอากาศยานเนี่ยนะครับผมเครื่อง ECMO จะต้องเป็นรุ่นที่ได้รับการรับรองนะครับว่าสามารถจะทำการ ทำงานเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพบนอากาศยานนั้นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็จะต้องดูนะครับว่าถ้าผู้ป่วยใส่เครื่องชนิดใดอยู่ที่
ใช่
ICU นั้นเนี่ย
ครับ
แล้วต้องการเคลื่อนย้ายด้วยอากาศยานจริงๆเนี่ยเราจะต้องดูว่าเครื่องนั้นเนี่ยสามารถจะได้รับการรับรองหรือเปล่าถ้าไม่ได้รับการรับรองเนี่ยในกรณีนั้นนะเราอาจจะต้องเอาเครื่องเนี่ยที่ได้รับการรับรองไปเปลี่ยนทำการเปลี่ยนก่อน
โอ
ถึงจะขึ้นเคลื่อนย้าย
้
ทางอากาศยานได้อย่างปลอดภัยครับ
เข้าใจเพราะว่าบนอากาศมันมีแรงกดอากาศ
ใช่ครับผมมันจะมีปัจจัยอื่น
ซึ่งมันจะต่างจากพื้นดินมากๆเลย
ถูกต้องครับผม
เราขึ้นเครื่องบินเรายังปวดหูเลย
ใช่
ฉะนั้นเครื่องก็ต้องทนต่อสภาวะการนั้น
ใช่ครับผมเพราะคนไข้วิกฤตกลุ่มนี้เนี่ยเครื่องจะมีปัญหาระหว่างการเดินทางไม่ได้เลยครับผม นะครับ
แต่ที่ผมทราบเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ได้บินสูงเหมือนเครื่องบินใช่ไหมก็จะบินอยู่ในระดับหนึ่ง
ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะมีความเสี่ยงน้อยกว่า
ใช่เครื่องบางเครื่องเนี่ยก็จะได้รับการรับรองเฉพาะเฮลิคอปเตอร์
ฮะ
ไม่สามารถจะบินในระดับสูงขึ้นโดยเครื่องบินเจ็ตได้
โอ้โห
จะมีเครื่องแบบนั้นด้วยนะครับดังนั้นเราต้องดูว่าสเปคของเครื่องแต่ละเครื่องที่คนไข้ใช้อยู่เนี่ยเป็นเครื่องชนิดไหน
ดูอุปกรณ์แล้วมั่นใจได้เลยลำเลียงผู้ป่วยได้ดีเยี่ยมแน่ๆนะครับทีนี้
อ่า อ่า ครับ
ปลายทาง ไม่ได้มีเฉพาะที่นี่
ที่เราใช่
โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพอาจจะมีปลายทางที่อื่น
อ่า ใช่อาจจะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลหรือโรงเรียนแพทย์ที่เขาต้องการที่คนไข้ต้องการไป
อ๋อ คุณหมอต้องทำยังไงต่อหลังจากคนไข้ขึ้นมาบนเครื่องเรียบร้อย
ถ้าเกิดเป็นคนไข้ต้องการมาที่โรงพยาบาลเราใช่ไหมครับพอเครื่องลงปุ๊บเราก็
ฮะ
ทำการ transfer คนไข้ไปที่ ICU
ฮะ
นะฮะโดยทีมพวกผมเนี่ยเป็นคน transfer คนไข้ไปที่ ICU
ตรงนี้ก็จะมีแรมป์
นะฮะ
ก็เรียกว่าอยู่ในเตียงเข็นไปอย่างลื่นเลย
ใช่ครับ
ฮะแล้วถ้าต้องไปโรงพยาบาลอื่นแล้วฮะเกิดโจทย์ยาก
ถ้าไปโรงพยาบาลอื่นก็ลงจากที่นี้เสร็จปุ๊บเราก็ต้องต่อด้วยรถ ambulance นะครับ
อ๋อรถพยาบาล
จะใช้รถพยาบาลเพื่อ transfer คนไข้ไปที่โรงพยาบาลปลายทาง
อ๋อแปลว่าจะไม่เอาเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ไปจอดที่โรงพยาบาลปลายทางแน่นอน
เช่นโรงพยาบาลรัฐบาล ไม่ครับ อ่าฮะ
ต้องมา center ที่นี่ก่อน
อ่าฮะใช่ครับ
หลังจากนั้นค่อยต่อด้วยรถไป
ใช่รถพยาบาลไป
ติดต่อยังไงคุณหมอจะให้คุณหมอไปช่วยลำเลียงผู้ป่วยเนี่ย
โทร1724ได้เลยครับ
อ๋อก็ call center ของ
โรงพยาบาล
BDMS อยู่แล้ว
ได้ครับ
1724เนี่ยเป็นความหมายที่ดีมากนะฮะไม่ได้ได้มาโดยบังเอิญนะฮะ1เนี่ยคือ1ชีวิต
ใช่
7เนี่ยคือ7วันทำการ
7วันทำการ10 ชั่วโมง
24 24คือ24ชั่วโมงโอ้โหปรบมือให้คนคิดเบอร์เลย
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าดีมาก1724ก็จะขอบริการ Sky ICU ได้
ได้
แน่นอนว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ว่ามุมมองนี้รักษาชีวิตผู้ป่วยได้
ได้ครับ
พยุงชีพเขาจนกว่าจะไปถึงการรักษาด้วย ICU ถัดไป
ใช่ครับ
จาก ICU 1 ไป ICU 1 ก็ต้องลำเลียงด้วย
1ไป ICU 1 ใช่
Sky ICU นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับนายแพทย์จามรอุดมกุศลศรีนะครับแพทย์ผู้ชำนาญการต้องใช้คำว่าพิเศษเลยนะทางอากาศด้วย
ครับ
<laughs> กู้ชีพได้โดยใช้อุปกรณ์ทั้งหมดในนี้นะครับโดยภาพรวมก็ต้องไปที่ตัวนี้เลย ECMO TRANSPORT นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ